สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ LIEWnetwork นะครับ อันนี้เป็นคู่มือสอนการโกสผ่านแลนบน Windows นะครับ ก่อนที่จะเข้าสู่คู่มือขออธิบายข้อดีและข้อเสียของคู่ของโกสผ่านแลนก่อนนะครับ ข้อดีของโกสผ่านแลนคือโกสครั้งเดียวได้ทั้งร้าน ทำบนเมนบอร์ดได้ไม่จำกัดสเปค ป้องกันปัญหาการโกสทีละเครื่องแล้วโดนไวรัสในวงแลนเล่นงาน เช่นไวรัสสลิตี้ ข้อเสีย หากเครื่องน้อยกว่า สิบ เครื่อง การโกสแบบ Disk to Disk หรือเอาฮาร์ดดิสก์มาเสียบกับฮาร์ดดิสก์ในเครื่องเดียวกัน น่าจะได้ความรวดเร็วกว่านะครับ การโกสผ่านแลนไม่ใช่จะเล่นได้ทุกเครื่อง หากต้นแบบไม่ดี อาจทำให้เกิดจอฟ้าได้ เช่นการโกสข้ามตระกูลระหว่าง เอ เอ็ม ดี และ Intel เพราะฉะนั้นคู่มือนี้นะครับเป็นการสอนให้เกิดการโกสผ่านแลนได้เท่านั้น ส่วนเรื่องการโกสข้ามตระกูล เช่น ตระกูล เอ เอ็ม ดี ย้ายมา Intel จะมีตัวไฟล์แก้ไขให้ ซึ่งทางผู้เรียนต้องไปทดลองใช้เองนะครับ มาดูอุปกรณ์และคำนิยามนะครับ ตัวแรก อุปกรณ์แรกที่เราต้องใช้ก็คือตัวเราเตอร์ ตัวที่สอง ยู เอส บี Flash Drive ไว้สำหรับทำการบูตตัวโปรแกรม Ghost ขึ้นมาครับ สวิตช์จะเป็นกิกะบิตก็ได้ หรือ สิบทับร้อย ธรรมดาก็สามารถทำได้ แผ่นคู่มือติดตั้ง Ghost ผ่านแลนจาก LIEWnetwork ซึ่งตรงนี้จะมีทั้งคู่มือและตัวโปรแกรมที่ต้องใช้งานทั้งหมดอยู่ในแผ่นแล้ว เครื่อง Ghost Server หรือเครื่องต้นทาง ในที่นี้เครื่อง Ghost Server จะมี ไอ พี เป็น หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดหนึ่งจุดสองร้อย นะครับ Ghost Master Ghost Master ก็คือเครื่องที่ทำการอัปแพทเกม หรือเป็นต้นฉบับสำหรับทำการ Ghost นั่นเอง ในที่นี้เราจะเรียกว่าเป็น Ghost Master นะครับ Ghost Client คือเครื่องลูกข่าย หรือเครื่องอื่นๆในร้านที่จะถูกทำการโยนข้อมูลผ่านทางสายแลน มาดูแผนภาพการทำงานนะครับ ขั้นตอนแรกเราจะทำการสร้าง Image บนเซิร์ฟเวอร์ ซึ่งเราจะใช้ตัว Ghost Master โยนข้อมูลมายังเครื่อง Ghost Server เพื่อเก็บข้อมูลเอาไว้นะครับ ตัวช่องสายแลนของตัวเครื่อง Ghost Server แนะนำขอให้เป็น Gigabit LAN นะครับ เพื่อไว้สำหรับในกรณีที่เราจะทำการจ่าย Image ไปยังเครื่องอื่นๆ จะสามารถทำได้อย่างรวดเร็ว ขั้นตอนถัดมาคือ การ Ghost Image ไปยังเครื่องลูกต่างๆ Restore Image นะครับ ตรงนี้เครื่อง Ghost Server จะทำการส่งข้อมูลไปยังเครื่อง Client ที่เหลือทั้งหลาย ในหัวข้อการสอนของคู่มือฉบับนี้คือ ขั้นตอนแรกการเซตค่าเราเตอร์ให้แจก ดี เอช ซี พี การทำ ยู เอส บี Flash Drive ให้สามารถบูตผ่านแลนได้ การ Create Image หรือการดึงข้อมูลจากต้นฉบับไปเก็บไว้ในเซิร์ฟเวอร์นั่นเอง การ Restore Image ก็คือการเอาข้อมูลจากต้นฉบับที่เราไปเก็บไว้ในเซิร์ฟเวอร์นะครับ Ghost Server แล้วนะครับ โยนไปยังเครื่อง Client ที่เหลือทั้งหมดนะครับ